อยากหน้าเรียว
โอ้ Huh?
ทำไมต้องยากขนาดนั้น แค่ลองนี่ J.COSME
แค่สเปรย์ jcosme V Serum Mist ตามจุดที่กำหนดวันละ 3 ครั้ง ตามด้วย jcosme V Cream แค่วันละครั้งก่อนนอน เพิ่มประสิทธิภาพเพื่อผลลัพธ์รวดเร็ว และยาวนานยิ่งขึ้น ด้วยวิธีนวดกระชับสูตรพิเศษจาก jcosme
เห็นไหมง่ายง่ายใครๆก็หน้าเรียวได้ แตกต่างได้ไม่ต้องเจ็บตัว
美しさは何でもいいわけではありません。 J コスメ、美しさはあなたの証明です。
J Cosme。